บับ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 อะไรกันวันนี้เนี่ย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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกสีเขียวเรืองแสงที่เต็มไปด้วยฝันร้าย วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าหนู Bulb Boy เอาละ Bulb Boy ก็คือเจ้าหนูหัวหลอดไฟนั่นเองครับ เกมอินดี้สยองขวัญระดับขึ้นหิ้งที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเล่นนะนะ ความเจ๋งของมันก็คือการเล่าเรื่องโดยที่ไม่ได้พูดสักคำแต่กลับทำให้เราอีและเสียวสันหลังได้ตลอดเวลาครับ ภารกิจวันนี้ของพี่จิ๊บนะครับก็คือการช่วยครอบครัวให้ได้ภายใต้การใช้หัวของตัวเอง บ้านหลังนี้จะซ่อนอะไรไว้บ้าง เดี๋ยวพี่จิ๊บเกมเมอร์จะจัดให้เลยครับ จัดไป โอ้ ที่บ้านหลังนี้ช่างสุดแสนจะน่ากลัวซะยิ่งกระไร หลอดไฟสีเขียวนั่นคือพระจันทร์งั้นหรือ โอ้ ไอ้หนู ไปนอนได้แล้ว มาหลับอะไรคาทีวีนี่ อืม ดูนี่คุณปู่เล่าเรื่องในอดีตให้ฟัง ลุงเคยกินเนื้อไดโนเสาร์มาแล้วมาก่อน ไอ้หนูนี่ไม่ไม่ฟังไม่นี่เลยวะ เอามีหมาหลับอยู่หนึ่งตัว <laughs> ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปเข้านอนแล้วสินะ อือหือ เอาละ โอ้โห หัวเราเรืองแสงนี่เอง ลุกไปดีกว่า เออ เออ อันนี้อะไรวะเนี่ย ทีวี โอ้ โอ้โห ดูสิ ยอดมนุษย์ หัวหลอดไฟ นั่นนี่มันหมา เฮ้ย หมาหาอะไรวะเนี่ย ทำไม ทำไมมันดูอุบาทจังเลย เน่ เป็นไง ไอหมา เฮ้ย ไอหมานี่มันปิดทีวีซะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเข้านอน เอ้า ไม่ได้เหรอวะ เอาแล้ว สวิตช์พังไปแล้ววะ นี่เนี่ย เฮ้ย อะไรวะนั่นอะ ยานเหรอ เฮ้ย นั่นใครอะ เฮ้ย เอเลี่ยนเหรอ เฮ้ย อันนี้มันอะไรวะเนี่ย อันนี้การ์ตูน การ์ตูนยอดมนุษย์ยังอยู่ เฮ้ย บ่อน้ำ ผีสิงเหรอวะ เฮ้ย เดอะลิงหรือเปล่า ผี โอ้ ผีหลอดไฟ ตกใจหมด ไอ้บ้า เอ้ย ผีออกมาดิ โอ้โห jump scare ใส่เลย เลิกเลิก เสียเวลาดูจริงๆ เอาเอาขอโทษขอโทษขอโทษ ออกไปสิ เอ่อ ออก ออกไป ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องเข้านอนแล้ว เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย จอยเกมเหรอ อ๋อ อันนี้แขนของเรา เป็นแขน robot อ้าว ถอดทำไมล่ะ ไม่ใส่ ไม่อยากใส่ เอาเจ้าหมา นี่เนี่ย เล่น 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 โอ้ ไม่สนใจ คุณปู่ เอาคุณปู่ไปนอนดีกว่า คุณปู่ คุณปู่ อื้อหือ ดึง <laughs> ฟัน ฟันปลอมหลุดแล้วมันเอาไปแดกอีก โอ้โห โอเค ตอนนี้เรามีฟันปลอมแล้ว อ่า ฉันมีฟันปลอมแล้วยังไงวะ เอาฟันปลอมไปใส่ที่บาร์เหรอ จ๋อม อ้าว ไอเด็กนี่เล่นอะไร บ้าผมเนี่ย แล้วยังไงต่อวะ ไปที่ห้องดีกว่า เฮ้ย เปิดประตูไปสิ ทุกคน มานี่ ไอหมา อือหือ หมาจมูกยาวมานี่ แกอย่าเกามาก โอ้โห เฮ้ย หมาบินได้ หมาบินได้ เข้าไปนอนกับฉัน เอาละ เรียบร้อยครับ ปู่ ปู่หลับ แบบไม่สนใจอะไรเลยวะ และแล้วเวลาร่วงเลยผ่านไป มีวัตถุลึกลับบางอย่างปลิวเข้ามา โอ้ย อะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย ยู เอฟ โอ ป่ะวะ มาแล้วว่ะ ยู เอฟ โอ โอ้ปู ปูเตือนปู โอ้โห ปูไม่ตื่นว่ะ อื้อหือ ปีศาจ โอ้ เรียบร้อยปู อือหือ แล้วฉันก็หลับอย่างสบายใจ โอ้ ความรู้สึกที่ฝันร้าย อือหือ อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงนั่น ไปดูสิ ปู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 ยังอยู่หรือเปล่า ฉันได้ยินเสียงคุณปู่ร้อง ตุ๊กตา เฮ้ย ใครวะนั่นน่ะ อ๋อ โอ้โห นาฬิกา นาฬิกาผีสิง เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ฉันเข้าไปหลบในนั้นได้ โอเค ไม่มีอะไร เอ่อ อ๋อ หัวเป็นหลอดไฟสามารถถอดได้ ในตู้นี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ย อาวุธ ฉันต้อง ฉันต้องเอาอาวุธไป อ๋อ นี่ ตลับเมตร อันนี้อะไร ฮะ โอ้โห กรรไกร ปึ๊บ นี่อะไรวะ ไม้ขีด ไอ้ตัวนี้ มันออกมาทำไมก่อน เอ่อ ตัดแม่ง อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเราเราดักมันได้ว่ะโอเคโอเค มันไปนู่นแล้ว เฮ้ยมันไปกินอะไรวะหยิบขึ้นมาโอเคฉันได้แล้ว ตัวประหลาดหนึ่งตัวแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย ฮึบไม่ถึง โอ้ฉันได้แมลงมาหนึ่งตัวว่ะ เอ่อ สวิตช์ไฟเหรอ เอ๊สายไฟขาด ฮึบนี่ไงโอ้ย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 ชาร์จพลังโอ้ย อือหือช็อต เฮ้ยอะไรอยู่ข้างบนนั้นวะ เฮ้ย ขึ้นไปนอนอีกทีได้ไหม อ๋อเฮ้ย ยังมีของอยู่ที่นี่ อือหือไม่ถึงแขนสั้นเกิดมา เกิดมาแขนสั้นยิบหาย อือหือไม่ถึงว่ะออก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 มา เอออ่านี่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  อันนี้น่าจะใช้ได้ โอเค อีกทีหนึ่ง เอ่อคิดว่าน่าจะใช้ไอ้นี่เขี่ยได้นะ อ่ะ เออแขนสั้นเอาแมลงมา นี่ เรียบร้อย เอาละครับไม่ถึงว่ะ ใช้อันนี้ฟาดได้หรือเปล่า โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ดูเหมือนว่า จะยังทำอะไรกับมันไม่ได้สินะ ออกไปก่อนเฮ้ย โอ้ยโอ้ย แมงมุมขยุ่มหลังคาเอาต้องเอาสามตัวนี้อ๋อเหลือไอ้นี่อีกตัวหนึ่งจะเอามันยังไงวะเนี่ย เออ เฮ้ย ไม่นะ ใช้พลังช็อต อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวดูดูจังหวะมันมาดีๆ ยิงพลังลำแสง เฮ้ย ไม่แน่ไฟช็อตนี่แน่ โอเค ได้มันในสภาพที่ <laughs> ดำนิดๆเอาละอ่าเจ้าแมงมุมฉันเอามาให้แล้ว โอ้ยอย่าทำฉันอย่าทำฉันเอ้า อะไรวะ ก็ได้แล้วไงนี่ไง ก็นี่ไงวะ อ่ะ ตัวที่หนึ่ง อ่ะ เอาไป โอเคมันกินวะ โอ้โหไอแมงมุม ตัวที่สอง ฮึบ อ่ะไส้เดือนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตะขาบ อือหือแดกเข้าไป ไอปีศาจ และก็แมงวันแมงวันย่าง เอาไปกิน อือหือ แดกไปสามตัว โอ้โหเฮ้ยยังไงวะเฮ้ยเฮ้ย ฮ่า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 แดกอะไรไม่แดกแดกตัวหาอะไรไม่รู้ เรียบร้อยโอเค คุณโปผมมาช่วยแล้ว อืมเฮ้ย แล้วหมาฉันนะ เฮ้ย ตุ๊ก ตาย ตุ๊กตาย เฮ้ย ตุ๊กตายเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ตายเพื่อนรักของฉัน โอ้ my god โอ้ ไม่นะ คนโป เฮ้ย ตัวห้าอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย ยังไงวะนั่นน่ะ ดูนี่ในตู้นี้มีอะไรบ้าง กุญแจ ฉันต้อง อื้อหือ ไม่ออก ฉันต้องการกุญแจ คุณโบ ฮัลโหล เฮ้ย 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 ปีศาจ ยังไงแล้วนั่นนะ โอ้โอ้โอ้เปิดประตูได้ไหม อืม ไม่ออก ฉันไม่สามารถทำได้ เราลองเดินไปได้ไหมวะ ไปใกล้ๆดิ เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ my god โอเค มีหลอดไฟอยู่นี่อันหนึ่งวะ ทำยังไงดีวะ มี มีความคิด อ๋อ ฉัน ต้องกระโดด นี่ใช้ ใช้พลังความคิดน้องๆ ใช้หลอดไฟให้มันตกลงมาว่าแต่ว่า จะทำหลอดไฟตกยังไงก่อน เอ่อ เอ อ๋อ ถอดหัว โอเค แบบนี้ก็สวยดิ เอ่อ แล้วยังไงวะ แล้วก็ไปที่จุดจุดนี้ อ่ะ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เอ่อ แล้วก็ไปที่จุดจุดนี้ โอเค เฮ้ย ไอ้นี่อะไรวะ แล้วก็ไปที่จุดจุดนี้ โอ้โห ปีศาจทั้งนั้น คุณตา ปีศาจเข้ามาในบ้านเราได้ยังไงเนี่ย ฮึบ โอ้โห เฮ้ย มันย้ายมาข้างบน โอ้ย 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 อย่า อย่า อย่าทำอะไรฉัน เฮ้ย ยังไงล่ะนั่นน่ะ เออ เฮ้ย โอ้โห กุญแจ กุญแจอยู่ตรงนั้น หยิบกุญแจ หยิบได้ไหม หยิบแจได้ไหม โอเค ฉันได้กุญแจแล้ว ทีนี้ เฮ้ย ไปต่อได้หรือเปล่า เออ อือหือ ยังไงล่ะเนี่ย เดินไปต่อได้ไหม โอ้ ชุด ชุดนักรบ โอเค นี่ไง ฉันใส่ชุดนักรบแล้วเว้ย มา เอ้ย ขยับตัว ข- ขยับ ขยับ ขยับไม่ได้ ไอ้บ้าชุดนี้ไม่ได้ใส่มานาน ขยับไม่ออก เวรจริงๆ ไม่เป็นไร หมุนหัวออกมา โอเค เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 ทำฉัน อุ้ย ยังไงล่ะนั่นน่ะ เอ๊ะ ไปไม่ได้ ให้มันจับขว้างมาเลยดีกว่าลดการใช้เวลาในการเดินโอ้ไม่ เอ๊บนี่เนี่ย โอ้ย โอ้ยมึนมึนมึนนี่นี่นี่ ตรงนี้ โอเคมีกุญแจแล้วสินะ ฉันมีกุญแจแล้ว เฮ้บ ตู้นี้ต้องมีอะไรบางอย่าง เฮ้บเปิด โอ้ ตัวอะไรวะ เฮ้ย หัว เอ่ออาวุธอะไรวะเนี่ย การกาต้มน้ำร้อน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ น้ำมันเหรอ โอเค เอ่อที่หยอดน้ำมัน เราต้องไปด้วยวิธีเดิมใช่ไหม อ๋อฉันรู้แล้วรู้รู้แล้ว ฉันรู้แล้วไอ้หุ่นยนต์มันฝืดอยู่ตรงนั้นเราต้องเอาน้ำมันไปใส่ โอเค อ่าและเราก็จะได้เป็นนักรบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลืมลืม ไม่ต้องกลัว มาแล้วจ้า เอาละทีนี้ ทีนี้แหละมา เอาน้ำมันหยอดนิดนึง หยอดน้ำมันก่อนเออ อืมมันจะได้ขยับได้ ทีนี้ไม่ฝืดแล้ว ชึบ โอเค แงะออกโอ้เอาละได้ร่างใหม่แล้วเว้ย ฮึบนี่เนี่ย ตีอะไรก่อนวะ ให้มันให้ให้ฉันตีอะไรล่ะ เอา ไปต่อได้ไหม เฮ้ยอย่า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 เอาละเอาละรู้แล้วว่าต้องตีอะไรนี่แน่ฟาดแขนมัน นี่แน่ฟาดฟาดมือมันดิ ฟาดมือมันตรงนี้ ฟาดมือมันเอา อะไรวะ ฟาดตรงไหนก่อน นี่เนี่ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดิเฉลย ใช้พลังความคิดลิขิตชีวิตตัวเอง ฮะ อะไรวะเนี่ยทำให้เกิดไฟไหม้เหรอ เอ๊ะตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่า อ่า แสงจันทร์วันเพ็ญลอยเด่นอยู่ในนภาและไอ้นั่นคือตัวอะไร หยิบกระจกออกมา อ่า ค่อยๆ ขยับเศษกระจกออกแล้วไง ทีนี้ทีนี้ยังไง ได้เศษกระจกแล้ว โอ้ ยังไงต่อ เอ่อ ช่วยบอกผมหน่อยครับ อ๋อไปติดอาวุธให้ไอ้ชุดนั่นนั่นเอง โอเค นั่งสมาธิถอดสมอง ติดอาวุธก่อนฟ้าบทีนี้อ่า ทีนี้มีอาวุธแล้วมาไอ้ปีศาจ เฮ้ยลืมต้องไปล่อมันก่อน ฮัลโหลโอ้โห ไม่ได้แดกฉันหรอกเอาละทีนี้ เตรียมตัวมือขาด ไม่นะ เป็นไงละอือมือขาด <laughs> เอาละลงมาสิ โอ้โหฉันได้ได้ได้เป็นอาหารไหม อือหืออือเวะ ไปแล้วไปแล้วคุณตาหนูมาแล้วจ้า หนูมาช่วยคุณตาแล้ว โอ้โห ไม่รู้คุณตาจะเป็นยังไงบ้าง คุณตา โอ้คุณตาหลับอยู่เหรอ คุณตา เป็นยังไงบ้างโอ้โหมาช่วยคุณตาเร็ว คุณตายังหายใจอยู่ไหม ตา โอ้ เหมือนตาจะไม่รู้สึกตัว เอ่อ ฟันฟันยังอยู่ ไปเอาฟันมา ปึ๊บแต่ปลาหายไปแล้ว โอ้ต้องทำให้คุณตาฟื้น ด้วยการทุ่มใส่คุณตาใช่ไหม คุณตาฟื้นเอาน้ำมาแล้วคุณตาเอาฟันมาให้ด้วย คุณตา รับนี่ไป ฮึบ เป็นไงคุณตา โอ้คุณตาฟื้นแล้ว โอ้หลานรัก หลานยังอยู่ใช่ไหม เอ้าเฮ้ย ไม่ใช่ตา เฮ้ยตาเปลี่ยนไป เวรแล้ว คุณตา คุณตาเป็นอะไร โอ้ฟันฟันยางยังอยู่วะ โอ้ เฮ้ย คุณตาหายไป ไอ้ปีศาจนั่นกลืนกินคุณตาไปเหรอ ไม่นะ ไม่นะ คุณตา โอ้ ยังไงล่ะนี่ ไปไหนต่อแล้วนี่ ฮึบต้องใช้พลังสมอง โอเค หาตะขอมาเกี่ยวกับ ข้างบนเหรออ๋ออ๋อ หรือว่า ถอดหัวขึ้นไปข้างบน ครับ แล้วยังไงอ่ะ ขึ้นไปข้างบนอีกทีนึงเอ้า ล่วงครับ อ๋อ แล้วยังไงต่อ ไต่ขึ้นไปอ๋อโอเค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  อึ๊บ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  อึ๊บอึ๊บอึ๊บปึ๊บปึ๊บ